ถ้าเด็กที่แบบโตขึ้นมาพอสมควรให้เขาดูนาฬิกาเขาดูเวลาไม่เป็นแต่เราสอนเขาในการดูเข็มยาวได้ สมมติว่าให้ลูกเวลาแค่15นาทีในการเล่นของเล่นนี้นะลูกดูนะว่าเข็มยาวตอนนี้มันชี้ที่เลข12ก็ชี้เขาดูว่าเลข12เพราะเขาไม่รู้จักว่าเลข12คืออะไรแล้วก็ชี้เขาดูว่าอยู่ตำแหน่งนี้นะเลข12นะแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นเลข3นะลูกแล้วเข็มยาวเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะแล้วเดี๋ยวมันจะมาตรงบริเวณเลข3ตรงนี้นะลูกเมื่อไหร่ที่มันถึงเลข3ตรงนี้ลูกจะต้องเลิกเล่นทันทีนะคะเด็กเขาจะรู้เวลา ก็คือว่าในขณะที่เราดูเวลาเนี่ยเราจะต้องเป็นคนตรงต่อเวลาด้วยนะคะอย่าว่าพอใกล้เวลาเราต้องไปเตือนเขาแล้วค่ะลูกจ๋าอันนี้เนี่ย เข็มยาวมันมาชี้เลข2แล้วนะคะมันเหลือเวลาแค่5นาทีนะคะที่ลูกจะเล่นได้เดี๋ยวจะต้องไปลุกไปอาบน้ำแล้วนะคะแล้วก็พูดอย่างเงี้ยเตือนเขาเป็นระยะระยะแล้วเขาก็โอเคเขาก็เล่นต่อไป แล้วเหลือเวลา1นาทีเราก็มาบอกว่าลูกคะเหลือเวลา1นาทีแล้วเห็นไหมว่าเข็มยาว มันจะไปชี้ที่ เลข3แล้วนะลูกอะไรเงี้ย เขาก็รับรู้ละ แล้วเดี๋ยวพอเวลาถึงเลข3เราต้องเลิกแล้วนะคะเราก็คุยอย่างเงี้ย สุดท้ายพอถึงเลข3ปึ้งเราก็รักษาเวลาแล้วลูกคะอันนี้เนี่ยถึงเลข3เข็มยาวถึงเลข3เลิกแล้วนะคะร้อยทั้งร้อยเด็กเลิกค่ะเพราะเด็กเขารู้จักคำว่ามันคำมั่นสัญญาเด็กเขาตัวเองก็เลี้ยงลูกลักษณะอย่างนี้ใจออกมาที่ตัวเองดูนะคะ เขาเลิกค่ะเขาเลิกเล่นเลยแล้วเราจะง่ายมากในการเลี้ยงลูกของเราก็คือว่าเราก็สามารถที่จะพาเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วไปอาบน้ำได้เลยงั้นเน้นว่าให้เลี้ยงลูกโดยการดูเวลานิดหนึ่งนะคะเขาดูไม่เป็นเราก็บอกเขาว่าเข็มยาวชี้เลขนี้แล้วเลขนี้แล้วชี้ให้เขาดูนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าจะต้องมีนาฬิกาให้เขานะคะถ้าเป็นตัวเลขเด็กจะดูไม่เป็น ต้องเป็นนาฬิกาที่เป็นเข็มนะคะเด็กจะดูเป็นแล้วได้ผลจริงๆค่ะอย่างพี่สาวตัวเองก็เลี้ยงลูกอย่างนี้เหมือนกันดูเข็มดูเวลาได้ผลเด็กจะมีวินัยเป็นของตัวเองแล้วเขาจะรักษาคำพูดพอบอกว่า เวลา15นาทีครึ่งชั่วโมงเขาก็ทำตามนั้นจริงๆนะคะลาจากก็เหมือนกันอย่าลาจากโดยการหนีเข้าไปนะคะเพราะเด็กเขาจะถูกรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง เขาไม่กล้าที่จะนอนเขาไม่กล้าที่จะหลับเพราะว่าทุกครั้งที่เขาหลับทุกครั้งที่เขานอนเนี่ยพ่อแม่จากเขาไปพ่อแม่หายไปเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากนอนเลยเขาก็จะรู้สึกเขาจะงอแงตอนกลางคืนเพราะมันมีความรู้สึกเขาไม่ไว้วางใจไงคะเพราะกลัวว่าไม่รู้ว่าพ่อหรือแม่จะหายไปณเวลาที่เขานอนหลับหรือไม่ งั้นวิธีการที่เราจะจากลาเราต้องบอกเขาทุกครั้งนะคะถ้าสมมติว่าตอนเช้าเรากลัวว่าเราไม่อยากจะปลุกเขาเราต้องบอกเขาตั้งแต่ล่วงหน้าเลยนะว่าตอนเช้าพอเวลามันสว่างเพราะเด็กเขาจะไม่รู้เวลาเราบอกพอเวลามันสว่างนะลูกนะพอเวลาตอนเช้าพอเวลาข้างนอกมันสว่างนะ เดี๋ยวพ่อจะต้องไปนะคะบางทีลูกอาจจะยังนอนอยู่ แล้วพ่อก็ไม่อยากจะปลุกลูกนะ พ่อก็ต้องออกไปต้องเล่าให้เขาฟังค่ะต้องเล่าให้เขาฟังทุกครั้งนะคะ แล้วพอเวลาเราจะไปไหนเราต้องบอกลูกทุกครั้งเป็นการบอกเขา เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ทอดทิ้งเขาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเลี้ยงดูลูกเราไม่มีปัญหาในอนาคตข้างหน้าจะให้ตระหนักตรงนี้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงดูเขาลักษณะอย่างนี้การมีวินัยหรือแม้กระทั่งตัวเราเองต้องมีวินัยรักษาสัญญาและรักษาคำพูดในสิ่งที่ทำแล้วการจากลาเราต้องบอกเขาทุกครั้ง เด็กจะเกิดความไว้วางใจเลยค่ะแล้วเขาจะไม่มีงอแงจะไปก็คือไป นะคะ